ก็คลิปนี้ง่ายๆนะครับ การทำที่ดักจิ้งหรีด ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านอ่ามีน้องๆถามผม พี่พานสอน วิธีทำกับดักจิ้งหรีดบ้างมาวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับ อุปกรณ์ง่ายๆน้องๆเตรียม ท่อนะครับหกหุนเตรียมไว้แล้วก็ตัดตัดอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณสิบ สิบกว่าเซนก็ได้ครับผมสิบเซนก็ได้นะครับ หรือสิบ สิบเอ็ดเซนสิบสองเซนก็แล้วแต่นะครับผมแต่อย่าไปสั้นเกินนะครับเพราะเวลาเวลาปิ่นมันมันนั่นเนี่ยมันจะ จิ้งหรีดจะเข้าไม่สุดนะครับ แล้วก็ฝาฝา ฝาน้ำอัดลมใหญ่ๆนะครับผมอ่าอันนั้นก็ใช้ได้ถ้าถ้าน้องๆไม่ไม่มีตัวเนี้ยขี้เกียจไปซื้อเพราะมันต้องลงทุนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ตัวไม่กี่บาทเนาะพูดถึงแต่อันเนี้ยผมเอามามาใส่ให้มัน เป็นจิจลักษณะก็คือมันจะง่ายหน่อยแล้วก็เจาะรู ผมทำเป็นสองถุงเลยนะครับเป็นร้อยครับผมเอาไว้ดักฤดูหนาวนะช่วงนี้มันตัวมันเล็กอยู่นะครับวันนั้นไปดักก็เจ้ามิวก็ปล่อยไปนะครับตัวมันเล็ก ช่วงจิ้งหรีดกำลังร้องอ่ะช่วงออกพรรษาไปแล้วนะโอ้โห เนี่ยตัวใหญ่นะครับผมไอตัวแดงๆนะครับอย่างนั้นถึงจะดักสนุกดักมันนะครับอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ตัวมันเล็กก็ปล่อยมันนะครับแต่ไม่รู้จะทันคนขุดหรือเปล่าเนาะคนขุดเขาก็เยอะแยะเลย แต่บางที่ก็ไม่ค่อยมีคนขุดแต่ส่วนมากไปขุดตามสวนที่เขานั่นเขาก็จะไม่ให้ขุดเพราะว่ามันโดนรากไม้แต่ถ้าใช้ตัวนี้ดักไม่ต้องกลัวนะครับถากๆหน่อยเดียวแล้วก็ไปสวมรู เสร็จทุกรูนะครับผม มาดูวิธีทำครับผม ไอ้ฝาตัวนี้ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องไปไปหาซื้อตัวนี้มาหรอกนะครับ เนี่ยครับ ก็ใช้จุกขวด น้ำอัดลมขวดใหญ่ก็ได้มาจุกนะครับผม แต่เนี้ยพอรามอันนี้ที่ผมเอามาก็คือมันมันจะง่ายหน่อยเวลาเราเปิดอะไรเงี้ยเนาะ อุปกรณ์ นี่ฮะ อันนี้หกหุนนะครับผม สี่หุนก็ได้อยู่มั้งแต่มันจะทำลำบากหน่อยนึงนะครับแล้วก็ผ้าเทปเตรียมไว้นะครับ ลวด เห็นไหมลวด ลวดนี้ เป็นลวดอ่อนหน่อยนะไม่ไม่ต้องแข็งนะมันจะดัดยากถ้าเป็นลวดอ่อนนะครับผมดัดง่าย เอามาซื้อเป็นวงเลย ผมก็อันนี้เป็นกิ๊บไฟฟ้าอันนี้ผมดัดไว้แล้วนะครับ มันใช้มือดัดง่ายเนี่ยมันอ่อนเห็นไหมครับ เราดัดลวดนี้ก่อนมีคีมนะครับผมใช้คีมปากจิ้งจกอ่ะ จากลวดตรงๆเนาะเราก็ดัดเป็นงออย่างเงี้ยแล้วก็ตัด จากตรงๆนะครับเราสอดสอดเข้าไปนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างนี้นะครับ พับปกติมันก็จะตรงอย่างนี้เนาะพับเป็นอย่างนี้ทีนี้เราเราเราก็ดัด ดัดตรงนี้หน่อยนึง เนี่ยครับให้มันดิ้นอย่างนี้นะครับให้น้องๆให้สังเกตเห็นรูนี่ไหมครับเนี่ยฮะ มันจะมีมีรูหน่อยๆที่ลวดลวดซ้อนได้นะครับผมแล้วมันจะดิ้น แต่เวลามันอยู่ในกระบอกมันจะอยู่อย่างนี้ อย่างนี้นะครับเวลาจิ้งหรีดดันเข้าไปเนี่ยมันก็จะงี้พอจิ้งหรีดเลยลวดเข้าไปมันก็จะดันมาปิดแต่เนี้ยจิ้งหรีดก็จะถอยออกจากปากกระบอกไม่ได้ แล้วก็อย่างนี้นะครับผม เนี่ยฮะสังเกตนะมันมันจะเวลาเราตัดให้มันเลยเลยสักน้อยหนึ่ง แค่นั้นเอง แล้วก็พับพับเข้าไปอย่างนี้นะมันจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหมมันมันมันดิ้นได้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ผ้าเทปที่เราเตรียมไว้นะครับผม พันนะครับ พันเข้าไปเลยน้องๆเนี่ย ง่ายๆนะครับผมต้องไปหาซื้อกิ๊บสายไฟถ้าใครมีก็ ง่ายอยู่หากิ๊บยาวๆหน่อยหนึ่งก็ก็ดีนะครับ เนี่ยพันแค่นี้เองนะครับได้แล้ว ที่ดักจิ้งหรีด ส่วนฝาถ้าเป็นฝาพวก พวกพวกน้ำอะนะครับผมที่มันจะจุกได้พอดีอะมันมันก็จะประหยัดนะครับ อันนี้เจาะรูรูนึง ฝาน้ำอัดลมก็เจาะสักรูนึงให้อากาศเข้าจิ้งหรีดจะจะออกมานะผมแล้วก็จะมาอุด รูที่มันเกิดอากาศเข้าเนี่ยมันกลัวพวกแมลงหรือว่าฝนเข้าไปในรูของมันนะครับมันก็จะ เข้ามาในนี้ปิดเพื่อจะอุดรูนะครับ แล้วมันก็ติดกับดักเรา ไม่มีอะไรโปร่งๆโล่งเลยเห็นไหม นะครับ เนี่ยแค่นี้นะครับ สังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดิ้น เนี่ยนะครับผม เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย พอมันดันเข้าไปตัวตัวตัวนี้ก็จะกลับมาปิดจิ้งหรีดก็ล่นเข้ารูไม่ได้ประมาณนั้น ก่อนดักก็เราต้องต้องเอาตรงเนี้ยนะครับสมมุติอันนี้เป็นรูเนาะ เนี่ยเราต้องต้องดักอย่างนี้นะ อย่าไปดักตะแคงอย่างนี้หรืออย่างนี้หรือหงายอย่างนี้ นะครับ ให้ดักเอาตัวเนี้ยขึ้นตรงที่เป็นสกิปเนี่ยนะครับ สวมเข้าไปในรูจิ้งหรีด แล้วก็เอาดินปิดต้องหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับปิดไม่ให้มีอากาศนะครับ อันนี้สมมุติเป็นรูนะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันอุดอยู่แล้วเนาะอย่างอย่างในคลิปที่ผมทำนั่นแหละเนี่ย รูจิ้งหรีดมันก็ดักดักเข้าไปอย่างนี้ เอาตรงเนี้ยขึ้นนะครับ ก็ปล่อยไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถึงไปไปกู้นะครับ คือพยายามอ่ะ มาเมื่อวานผมไป ทดลองให้เจ้ามิว ยังไม่ถึงสิบนาทีชวนชวนชวนเข้าไป ไปเก็บ <laughs> ก็ติดอยู่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับก็ทำมาเยอะเลยนะครับ เอาไว้ฤดูหนาวช่วงจิ้งหรีดร้องอ่ะนะครับผมนั่นแหละช่วงนั้นแหละโอ้โหไม่ต้องไปขุดบางทีมันรูเนี่ยมันอยู่ลึกนะครับเราก็ไปไป ถักถากรูหน่อยนึงแล้วก็เอาเนี้ยสวมสวมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณน้องๆที่ให้ความสนใจนะครับ สวัสดีครับผม